Nissan Xtrail นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้ ตัวตะแกรงนะครับเป็นของ VRK นะครับ คานขวางนะครับเป็นของยากิม่านะครับจากออสเตรเลียนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ แข็งแรงถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ตัวคานมีกุญแจล็อกหมดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนิดนึงครับ จะเรียบไปกับตัวรถเลยนะครับ เพราะคานเนี่ยครับ เรียบแบนโค้งบางนะครับ ตัวตะแกรงเป็นไซส์ใหญ่นะครับ เมตรคูณเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้เป็นของ VRK นะครับ เราขายทุกยี่ห้อนะครับ ไม่มีการเจาะนะครับ ตัวนี้ถอดเข้าถอดออกได้ตลอด ครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ Nissan Xtrail ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ คานยากิม่านะครับ ตัวตะแกรงเป็น VRK นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ